สวัสดีค่ะ รีวิว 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 เต็มโต๊ะเลยบัดทีนี้ คุณพี่ร้านไทยเพิ่นเอามาให้ พุ่นนะ มีการบอกด้วยว่าแถมจ้าว่าซั่น <laughs> น่ารักดี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ หลายอย่างมาก เอาวางไว้นี่ก่อน เส้นใหญ่สอง ถูกต้อง อันนี้ปลาหมึกแผ่น อันนี้แซ่บ ยิ่งเสาร์อาทิตย์กินกับเบียร์ กินกับ <laughs> ไวน์คือสิแซ่บ อันนี้ โอ้ย ปลาทู เห็ด กุ้ง ปาด กุ้ง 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 ซอส น้ำยานาง อันนี้ทีเด็ดมาก อีหยังของเพิ่นนี่ อ๋อ เพิ่นบอกว่ารวมบ่ เออ นี่ นี่ดูในรูป รวม เนี่ย แซ่บเด้อ เป็ด อ้าย วันนี้ทำเมนูเป็ดดีไหม ปาด อังก้า อังก้า เป็ด อันนี้ของชอบ ฝาชี อันนี้ มาแค่ ปลาทับทิม อันนี้ก็ทีเด็ด มะละกอ มะละกอจ้า เอามุมนี้ดีกว่า ปาด ได้ตำขนมจีน มาม่า โอ้ย เพิ่นคิดจั่งใด เพิ่นคือเอาอันแบบเผ็ดให้ข้อย แต่ก็โอเค ต้องลอง พริกแกง บอกเพิ่นไปว่าอันพริกแกงของน้องเบิดเด้อคุณพี่ ดื่มเอามาให้ ปาด เพิ่นก็จัดมาให้โลด เห็นบ่ บอกเพิ่นไป มื้อวานนี่ พุ่นนะ ข้าวหลาม อันนี้ข้าวหลามอะไรอะ ข้าวหลาม อ๋อ ข้าวหลามขาว แกะแล้วเรียบร้อย อันนี้ข้าวหลาม ข้าวก่ำ ข้าวเหนียวดำ หน่อไม้ ตะไคร้ เห็ด อุดหนุนนะคะ ไปอุดหนุนร้านเพิ่นเด้อ เพิ่นใจดี เป็นคนที่นิสัยดีทั้งผัวทั้งเมียเลย มีอยู่ร้านเดียวนั่นแหละจ้ะ อยู่ใน Kumla ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขนมเธอมาแล้วเด้อ ว่าที่คุณหมอ ฉันสั่งมาให้เธอแล้วเนี่ย เธอจั่งบ่ได้มาลักกินของฉัน <laughs> พูดเล่น มาแล้วนะ อันน่ะ ขนมเธอ โอ้ยเนาะ เรียนหมอก็มานั่งกินขนม <laughs> โอเคอยู่เขาก็กินได้อยู่เขาก็มีกระเพาะของเขาเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ย ผัดกะเพราโอ้ยจ้าสันตัว อันนี้ซอส โอเค เหมือนเดิม นี่ละจ้า ตามนั้นโอ้ย วันนี้จะทำอะไรกินดี เอาเป็ดดีกว่า วันนี้เอาเมนูเป็ดเนาะ จ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณนะคะพี่ร้านไทย ร่ำร่ำรวยๆเด้อค่ะ ทั้งใจดี ทั้งเป็นคนมีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเอิ้นอีหยังก็ มีความรับผิดชอบ แล้วก็จั่งซี้ล่ะ เขาเกิดมาเป็นผู้นำคนเนาะ ทำธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดด้วยใจ เพิ่นอยากให้คนไทยได้มีอยู่มีกิน เป็นคนมีน้ำใจที่สุดในโลก บอกเลย ไปอุดหนุนร้านเพิ่นนะคะ ไปเลย ทิพพานไทยบูติกบ่ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็ อยากได้เบอร์โทรเพิ่น ส่งมาเลย ส่งข้อความมาเลยใต้คลิป เพิ่นสั่งให้ได้เบิดทุกอย่าง อยากกินอีหยัง อยากได้อีหยัง แค่บอก เพิ่นสั่งให้ เพิ่นเปิดมาหลายปี รู้จักกันมาหลายปีแล้วด้วย ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ คุณพี่ ขอบคุณหลาย ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาลงคลิปเมนูเป็ดต่อ เจอฉันแน่เธอ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ